รวยๆครับ วันนี้ผมก็จะมีอะไรบอก เรื่องหนึ่ง ที่ผมต้องสำคัญนะครับ วันนี้ครับใครที่รู้ว่า ก้านกล้วยภาคสามนั้นออกมาแล้วนะครับนะ ผมก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยที่ ผมก็รอคอยมานานนะครับว่าเป็นไง เนาะ ก็มันก็เลยสร้างสำเร็จใครที่รู้อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วย อันนี้บอกที่คนยังไม่รู้นะ อันนี้บอก
มาม่ากินไหม
ที่คนยังไม่รู้ กินกิน
หืม
กิน
เอารสอะไร
อะไรก็ได้เอามาเถอะ โอเคครับท่านผู้ชม คือว่า อันนี้ก็คือเราครับแล้วก้านกล้วยภาคสาม อันนี้เราก้านกล้วยภาคสามนะ แต่ภาคสามคิดว่า อาจจะเป็นกอไผ่ก็ได้นะครับนะ เพราะว่าใครรู้จักกอไผ่บ้าง ถ้าใครรู้จักกอไผ่ใครใครที่รู้จักกอไผ่จะเป็น คนที่ดูก้านกล้วยเยอะนะครับนี่ไง ไอช้างตัวสีม่วงตัวนี้นะกอไผ่ เป็นลูกของไอตัวร้ายภาคสองหรือ งานินนั่นเองนะครับนะหรือลูกของงวงแดงครับนะหรือ ส่วนกอไผ่ก็คือหลานของหลานของ งวงแดงครับนะงวงแดงก็คือ ตาของตาน่าจะตาของ ตาของกอไผ่นะ ส่วนแม่ของกอไผ่มันก็ยังไม่รู้มันยังไม่ถูกเฉลยนะครับนะ แล้วก็แม่ของกอไผ่ก็ยังไม่ถูกเฉลยเหมือนกันนะครับนะ หรือย่าของ ของกอไผ่เอ้ยดิยายกอไผ่อะไรนะแล้วก็ กอไผ่อะไรอย่างเงี้ย หรือแม่ กอไผ่อะไรอย่างนี้นะครับนะก็อาจจะเป็นไปได้ที่ผมไม่อยากจะรู้ นะครับนะ อันนี้ก็คือ ผมคิดจะบอกใครใคร ตอนนี้ใครที่ไม่รู้ผมว่ามีคนไม่รู้เยอะแน่อันเนี้ย ใครที่ดูดูติดตามช่องพี่คนนี้อยู่อะไรนะ อะไรนะ สงสัยไหมเออช่องช่องสงสัยไหมนะครับนะ เนี่ยที่เขาชอบรีวิวพวกการ์ตูนอะไรก้านกล้วยอะไรนะครับนะผมก็ติดตามเขาอยู่นะชอบคลิปพี่เขามากเลยนะครับนะ แต่ใครไม่ได้เคยดูที่เขาคนก็ไม่รู้นะครับนะว่าก้านกล้วยภาคสามกำลังจะมาแล้ว นะครับนะภาคสามภาคสามรูปหน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่นี่นี่ไอ้ตรงดำๆเอาจริงอะถ้าจะดูตัวอย่างก็จะมันจะมีตัวอย่างนะ เอาประเด็นมันมีตัวอย่างนะ แต่ผมคิดว่า ปิดเสียงก่อน อันนี้คือ ผมต้องดูก่อนนะ ไอ้คน มันเป็นฉากที่ อันนี้ว่าผมก็ไม่รู้นะ นี่ก็จะเป็นเดี๋ยวเอาใหม่นะ มา ก็จะเป็นฉากที่ก้านกล้วยครับ เดินอยู่ในป่านะครับนะแล้วก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับ ก็วิ่งในป่าไม่รู้ว่าวิ่งไปหาไหนแล้วก็มันก็จะเจอเรือนะ เออในประเทศไทยมีเรือมีแต่มันไม่ใช่เรือใหญ่ขนาดนี้นะ มันก็จะเป็นเรือแบบ เรือแบบถ้าเรือแบบนี้มันเป็นเรืออเมริกามั้งเนี่ย ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้กัน หนังก็อาจจะสร้างนี้แล้วก็ก้านกล้วยกำลังจะโดดไปหากระโดดนะนะกระโดดมาเรือผมก็ไม่รู้ไม่รู้ทราบนะก้านกล้วยทำไมถึงนั่งกระโดด ไปช่วยใครเปล่าหรือไม่ก็ลูกตัวเองต้นอ้อกอแก้วชบาแก้วพระองค์ดำอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ก็ นะจิตลิศนะจิตลิศไม่หรอกนะเพราะว่า จับยากนะนะจิตลิศเนี่ยนะจิตลิศมันบินได้นะสาเหตุเนี่ยเออ จิตลิศเนี่ยนะ ใครรู้จักจิตลิศบ้างนะ เป็นนกนะที่ตลกนะไม่มี ไม่มีอายุถึงแก่เลยอายุเท่าเดิมนะครับนะ เป็นนกตัวหนึ่งครับที่ไม่มีวันแก่ครับ ถ้าถือว่าก้านกล้วยตายแล้วยังไม่มันยังไม่ตายไหมเนี่ยไอ้จิตลิศเนี่ย ถามจริง ไอ้จิตลิศนะใครที่ดูไม่จบก้านกล้วยไม่จบไอ้จิตลิศยังไม่ตายนะมันแค่โดน งานนินฟาดจนตกน้ำนะครับนะ ไม่เดี๋ยวเขาโดนงวงปัดจนตกน้ำแป๊บเดียวโดนเลยนะ ไอตอนสุดท้ายจะเป็นว่าตกกอไผ่ครับรูปที่หน้ากากของงานนินครับนะ ผมไม่อยาก ก็ยังมีข้อสงสัยอะไรไหม กับภาคสาม หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่กอไผ่ก็ได้ สำหรับ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับทำคลิปซอมบี้กันครับ ผมจำได้ผมเคยถ่ายคลิปนานนะก็เลยมันไม่ได้นะนะโอเคสำหรับคลิปนี้พอไปก่อนนะ ไปเจอกันครับบ๊ายบายเจอกันครับ น้องๆ